คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับกับช่อง My Army ครับผมโอเคมาครับหลังอัปเดตมานะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวให้ดูในกลุ่ม Lucky Time ก่อนครับ อ่ะสำหรับในรอบนี้ครับเป็นรอบบ่ายนะเพื่อนๆครับก็พีก็อตอิดนะเป็นคนแจ้งมาก็ พี จี สี่เกม Joker สี่เกมแล้วก็ พี พี อีกสองเกมตามนี้นะครับ หลังอัปเดตมาก็เล่นเลยนะ <laughs> เอาเลยมาเลยครับพี่แปะของเราครับมามีคนขอมาพอดีว่าให้ไป test แปะกันหน่อยนะหลังอัปเดตมาเดี๋ยววันนี้ พาไปจัดให้แล้วกันนะสำหรับแปะ caishen wins เมื่อคืนรู้สึกมีคนขอมาอยากเห็นแปดคูณแปดใช่ไหมเอออ่ะเดี๋ยวไปดูไปลองให้ดูสัก รอบสองรอบแล้วกันนะหวังว่าจะ มีทุนเหลือ ไปหาทุนต่อนะเพื่อนๆครับโอเคก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำว่ารับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วก็ไปเจอกันในเกมอาแปะ caishen wins เลยครับ โอเคมาครับกับรอบบ่ายรอบนี้ครับกับทุนพันหนึ่งพันหกร้อยบาทนะเพื่อนครับเดี๋ยว เรา เริ่มกันที่เบ็ดสิบบาทแล้วกันเพื่อนครับมา เมื่อคืนผมไปเล่นมานะแปะ แล้วก็เหมือนมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากเห็นแปดคูณแปดนะ เขาขอไว้สามไม้นะก็เดี๋ยวน่าจะพอดีนะกับทุน หนึ่งพันหกร้อย ของเรานะ มาถือว่าเป็นการเทสไปด้วยเลยแล้วกันครับเพื่อนๆครับว่าอัปเดตมามัน จ่ายเยอะขึ้นไหมนะโอ้โหเปิดมาก่อนครับ แต่คูณแปดน่าจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ โอ้โห ครึ่งทางครับมาขอชิงฉาบช่องหนึ่งโอ้โหเฮียเว้นไม่ทำเตี่ยอะไรช่องหนึ่งช่องเดียว ยังไงเพื่อนเจสวยครับ วายตั้งแบบนี้ได้ซองแดง รวบโอ้โห มาก่อนเลยเพื่อนๆครับ สองพันหกร้อย โอ้โหช็อตเมื่อกี้เต็มแผงของจริงครับผม โอ้โหมีเคแถมอ่ะขออีกหน่อยโอ้โห แปดคูณแปดเพื่อนๆครับ เนี่ยบางทีช็อตที่มันจะจ่ายแม่งก็จ่ายนะ คือจริงๆไม่จำเป็นต้องคูณเยอะเลยเพื่อนๆครับ เนี่ยจังหวะแบบมันจะจ่ายมันก็จ่ายง่ายๆแบบนี้ครับ โอ้โหไม้แรกก็มาเลย อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับ เขาขอไว้สามรอบนะแปดคูณแปดนะ อ่ะแบบนี้น่าจะมีทุน ทุนเล่นกันยาวๆครับเพื่อนๆครับ มารอบที่สองนะแปดคูณแปด เดี๋ยวดูรอบนี้จะมีแบบเต็มแผงแบบเมื่อกี้ไหมนะ โอ้โหยังนิ่งอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ยังนิ่งอยู่ครับ อีกสามหมุน ได้มา โอ้โหอีกสองหมุนครับ หมุนสุดท้าย โอ้โห ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ได้มา สามพัน ไอ้เหี้ยรอบนี้ได้มาแปดสิบบาททำไมมันห่างกันขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห เอามาอีกหนึ่งรอบครับเพื่อนๆครับ รอบที่สามนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ลองหมุนตัวคูณกันดูครับผม โอเคมา เคต่อครับ ต่อไหมโอ้โหไม่ได้ อ่ะอีกหกหมุนครับผม โอ้โห กูว่าไม่ต่างกับรอบที่แล้วนะ อย่างน้อยขอทุนคืนครับอีกสามหมุน โอ้โหหมุนสุดท้าย โอ้โหอ่ะ ถึงไหม เอ้ยโอเคได้ทุนคืนครับเพื่อนๆครับ อ่ะ สามไม้นะ สำหรับคนที่ขอมาครับก็ได้ไปหนึ่งไม้ ขาดทุนหนึ่งไม้แล้วก็คืนทุนหนึ่งไม้นะเพื่อนๆครับ เสมอตัวแล้วกันนะ อ่ะมาต่อไปครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราลองหมุนกันดูบ้างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูรอบนี้ อ่ะเริ่มกันที่ คูณสิบสองแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยๆไต่กันขึ้นไปเหมือนเดิมครับ โอเคหมุนโอเคครับ จ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็หมุนโอเคแบบนี้นะแต่ไม่จ่ายนะเข้าไปด้านในครับ โอเคมาลูกเคลูกเจครับ งามงามโอ้โหไม่ได้ อันนี้คือเราเราเพิ่มตัวคูณแล้วนะ คือมึงจะได้น้อยกว่าไอ้คูณไอ้แปดคูณแปดนี่ไม่ได้นะเพื่อนครับ ลูกเคมาสวยขอคิวช่องหนึ่ง มาไหมเพื่อน สวยครับ บางเบาแต่ไม่เป็นไรนะ เน้นเท่ไว้ก่อนครับ เน้นเต็มจอนะเน้นเต็มแผงนะ หมุนสุดท้าย โอ้โห ขาดทุนว่ะคูณสิบสอง คูณนี้ไม่จ่ายนะเพื่อนครับ เดี๋ยวลองอีกสักรอบแล้วกันครับ เดี๋ยวถ้าไม่จ่ายอีกเดี๋ยวเราค่อยขยับ ตัวคูณหนีนะโอ้โห มาแล้วดำหนึ่งครับ มาแล้วหนึ่งดำนะ โอ้โหปลาครับ อ่ะมาอีกสักรอบ รอบที่สองนะ กับการหมุนของเราครับเพื่อนๆครับ โอเคหนึ่งผ่านครับ หมุนติ้วแบบนี้โอ้โห ไอ้เหี้ยมาแล้วไง เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ เอาอีกแล้ว ความดำมาเยือนอีกแล้วเพื่อนๆครับ โอ้โห ไม้แรกตายไม้สองดำไม้สามดำนะเพื่อนครับมาไม้นี้ผมขอคูณสิบสี่เลยแล้วกันนะ อ่ะมา รอบนี้ หนึ่งพัน นะเพื่อนๆครับคูณสิบสี่ครับผม เปิดมาก่อนเจ็ดสี่ร้อยยี่สิบครับ มาเหลืออีกเจ็ดหมุนครับ ขอทุนคืนก่อนนะ พึบ เคมาต่อครับสวยเพื่อนด้านบนครับ ประทัดต่อเนื่อง ไหล ไหมเพื่อนได้อยู่มาโอ้โห ขาดเจครับ โอเคได้ทุนคืนครับอีกหกหมุนครับ สองหมุนเราคำนวณทั้งคู่นะ แต่ยังตามทุนไม้ก่อนหน้าอยู่นะสองไม้ครับ ต้องมาแล้วเพื่อน หนึ่งพันสามร้อย ครับผม เออ มาคูณสิบสี่มาว่ะ อีกสองหมุนครับ ฮึบ มาแถมอีกหน่อยครับ สองร้อย ได้ โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไรให้อภัยกันได้ครับ ไม้นี้ สามพันยี่สิบสี่ บาทครับเพื่อนครับ คูณสิบสี่นะเมื่อกี้นะ โอ้โห แต่บางทีมันอาจจะอยู่ที่เบ็ดด้วยนะ โอ้ยแปะนอน ผิดเวลาไปหน่อยครับ เอามาเดี๋ยวลองเบ็ดเดิมคูณเดิมเลยแล้วกันนะ คูณสิบสี่ครับเพื่อนๆครับ โอเค หนึ่งผ่าน อย่าตกดำเป็นอันใช้ได้ครับ โอเค สองผ่านครับ อีกหนึ่งรอบ โอเค แบบนี้ ค่อยใจชื้นนะ โอเค มารอบที่สองนะครับเพื่อนๆครับ กับคูณสิบสี่นะ มา รวบไป เบาไปหน่อย อีกเจ็ดหมุนครับ เอ้ย มาอีกห้าร้อย ต่อซองแดง ชิงฉาบว่าไง เอ้ย ได้อยู่ ลูกเอ ชิงฉาบ ลูกเจ โอ้ย เอา เปลี่ยนมา บับเรียบร้อยครับ วายตั้งได้เอด้านบน ต่อไปเพื่อน หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับผม โอ้โห มาว่ะ โอ้โห ยังเหลืออีกหกหมุนครับ เฮ้ย คูณสิบสี่ ของจริงไหมล่ะ เออ ไม่ได้เห็นมานานครับ ได้มาอีกสี่ร้อย โอ้โห แล้วมาต่อประทัดอีกสามร้อยสามสิบหกบาทครับ โอ้ย ไหลแล้ว ไหลแล้วครับ แบบนี้ไหลครับ แบบนี้ไหลครับ โอ้โห ใครแม่งทักจังวะ เฮ้ย อ่ะ อีกสองหมุนครับ โอ้โห หมุนสุดท้าย เออไม้นี้ มาว่ะ สามพันแปดร้อย ครับเพื่อนครับ โอ้โห เอาไงดีเพื่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกสักรอบแล้วกันนะ อาจจะแค่ดวงดีครับ เดี๋ยวขอลองอีกรอบนะ มา เบ็ดเดิมครับ เบ็ดยี่สิบบาท ถ้าดำคือเลิกนะ บอกก่อนถ้าดำคือเลิกนะครับ โอเค หนึ่งผ่านครับ อ่ะโอเคสองผ่านครับเพื่อนๆครับ คูณสิบสี่ สวย มาครับผม คูณสิบสี่อีกหนึ่งรอบนะ โอ้ยเปิดมาโอ้โหหนึ่งพันสามร้อยครับ โอ้โหแบบนี้ คูณสิบสี่ ของจริงว่ะเพื่อนๆครับ เปิดแรกมาก็ได้ทุนคืนนะ ยังเหลืออีกสี่หมุนครับ โอ้โหพอกูชมอย่าเพิ่งหยุดเพื่อนสิบมาโอเคได้ A ครับอีกห้าร้อยแปดสิบแปด อือหือ แปดพันไปแล้วเพื่อนๆครับอีกสามหมุนมา แถมไหมเพื่อน โอเคได้อยู่ครับโอเค โอ้โหจบครับ โอเคพอดีกว่าไหมครับ กับอาแปะในรอบบ่ายนี้ครับเอาเรื่องอยู่นะถือว่า มาลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันเขาขอกันเข้ามานะว่าหลังอัปเดตให้มาลองพี่แปะให้ดูหน่อยนะครับนะก็ ถือว่าอ่ะกลับมาจ่ายน่าจะเป็นปกตินะเออยังไงก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ไปลองมาก็ ผลเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะก็สำหรับคนที่ขอให้มาลองก็มาลองให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรืออยากให้ผมไปลองกันต่อในเกมไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้แล้วกันที่ใต้คลิปนะโอเคสำหรับในรอบนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ